ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน การดำรงชีวิตอยู่นั้น เราก็ต้องศึกษาคุณธรรม ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าพระอินทร์ หรือท้าวมัคควานท้าวสักกะเทวราช อีกหลายชื่อท้าวปัชบดี พระอินทร์นั้นท่านเป็นผู้นำตั้งแต่เป็นมนุษย์ ความเป็นผู้นำนั้นไม่ใช่ระดับใหญ่ทีเดียว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าพระอินทร์มีคุณธรรมประจำใจ เรียกว่าวัตบท7ประการ คือกตัญญูกตเวที มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ เจรจากับใครๆด้วยถ้อยคำไพเราะ ไม่พูดจาเซาะแซะเสียดสี ไม่เป็นคนขี้ตระหนี่ มีวาจาสัตย์ กำจัดความโกรธด้วยการให้อภัย คนเราถ้าฝึกภาวะผู้นำตั้งแต่เป็นผู้น้อย การยกระดับความเป็นผู้นำ จะค่อยๆยกระดับขึ้น จนถึงเป็นผู้นำ ระดับชาติ เป็นผู้นำระดับ เทพเจ้าชั้นฟ้า 1. ความกตัญญูกตเวที ต้องมีความรู้พระคุณตอบแทนพระคุณ ต่อบิดามารดา ครูอาจารย์ ถิ่นที่อยู่อาศัย ถิ่นปิตุชาติมาตุภูมิ ความกตัญญูนี้จะทำให้เรา ไม่เป็นคนทรยศกับใคร ไม่เอาเปรียบใคร 2. มีความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คือใคร ผู้ใหญ่คือผู้เจริญด้วยวุฒิธรรมวุฒิสี่ประการ คือ 1. วัยวุฒิอายุมากกว่า 2. คุณวุฒิ มีความรู้มากกว่า 3. ชาติวุฒิ มีสกุล มีตำแหน่ง ต่อมาก็ ธรรมวุฒิ ได้แก่มีคุณธรรมมากกว่าเรา นี่เป็นเพียง สองประการที่อาตมาขอเกริ่นกล่าว ก็อยากให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้ติดตามต่อไปว่า คุณธรรมประจำใจ ควรจะมีอะไรต่อไปบ้าง